นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาแกะกล่อง Star Wars Rebellion กันนะครับ Star Wars Rebellion Rebellion อุ๊ย นี่ก็จะเป็น rulebook อันนี้ก็ reference โอ้ เอาเรื่อง อันนี้น่าจะเป็นกระดานผู้เล่นนะครับ player สองฝั่ง โอเคมีฝั่ง Rebel กับฝั่ง Galactic ครับฝั่ง Empire ก็จักรวรรดิกับกบฏ โอ้ทาย character ผมมีโบบาเฟต เวเดอร์ก็มา โอเคเลอา ก็ตัวละครหลักๆนะ นี่อะไรเนี่ย map โอเค น่าจะเป็น map ท่านเดี๋ยวเขาแกะ โอ้พลาสติก เขาเขาใส่รวมๆมาอย่างนี้เลยนะ แยกมาก่อน มีตัวเต๋ากับตัวฐานที่เอาไว้ติดกับตัว player นะครับ ตัวฮีโร่ อันนี้มีอะไรไหม การ์ด หมด นี่แหละ ดาวเคราะห์ระเบิดอ่ะ เออเจ๋งดี แกะให้หมดเลย ว่าถ้าเป็น miniature นะ น่าจะดีนะ ไอ้ character พวกเนี้ย แต่ก็น่าราคาน่าจะพุ่งขึ้นอีกนะ เพราะว่าตัวโทเค็นพลาสติกเอง อันนี้โทเค็นพลาสติกผมแยกออกมาแล้วนะ Death Star มันจะมี Death Star ที่กำลังก่อสร้างด้วยนะ อ่า อันนี้แหละ Death Star ที่กำลังก่อสร้าง อันนี้ อันนี้คือ Death Star ที่ก่อสร้างเสร็จแล้ว อ๋อ ฝั่ง Empire จะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะ แต่ฝั่ง Rebel จะเป็นโค้งๆ สังเกตตรงนี้จะเป็นโค้งๆ ฝั่งฝั่ง Rebel ลุก ชิวปาก้า โอ บี วัน อะไรอ่ะ มัน มอนมา จำไม่ได้ บางตัวละครก็จำไม่ได้นะ โอ้ character เยอะ อันนี้เดี๋ยว character เนี่ยจะต้องไปใส่ฐานใส่ตัวนี้ครับ เป็นฐานที่เอาไว้ตั้ง เป็นแบบนี้ ไว้หนีบ ก็จะตั้งได้ อันนี้ อันนี้เขามาทำไมเนี่ย product ครับ Star Wars Rebellion อ่ะ แกะด้วยก็ได้ อ่ะ ไหนๆก็ทำมาแล้ว อันนี้ฝาที่เปิดขวดนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น หมด อันนี้คือบรรดาโทเค็นต่างๆ เยอะมาก เฮ้ย มีสองด้านเหรอ ต่างกันยังไงเนี่ย At start of East around Battle Step Draw one Allow Tactic Card อ้าว เหมือนกันนี่หว่า คือซองมาดีมากเลย แกะเข้าออกน่าจะ ทำให้เป็นรอยได้อยู่ ไปดูที่เพจกันเลยดีกว่า อ๋อมีสองแผ่นเหรอ อันอันนี้เพิ่งรู้จริงๆนะ โอเค งั้นเดี๋ยวดูอันแรกก่อน หรือว่ามันให้มาต่อกัน อืม ใช่ให้มาต่อกันจริงด้วย ใหญ่มาก โอเคเดี๋ยวเคลียร์ที่ก่อน